กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของชีพจรคนเมืองนะครับวันนี้ก็อย่างที่เกริ่นกับท่านผู้ชมมาช่วง2เบรกนะครับเราได้มีโอกาสนะครับต้อนรับการมาเยือนของท่านสสพรรคประชาธิปัตย์เขต 23 กรุงเทพมหานครนะครับท่านสุทธิปัญญาสกุลวงศ์นะครับเราคุยกันเรื่องการศึกษาเป็นหลักเดี๋ยวก่อนที่จะไปคุยเรื่องอื่นเรื่องน้ำหน่อยนะครับเพราะว่าในพื้นที่พระโขนงในช่วงที่ผ่านมาปลายปี 2554 ก็ลุ้นระทึกกันพอสมควรแต่ในมุมมองท่านบอกว่าท่านมีแนวทางของท่านอยู่นะเดี๋ยวจะไปดูไปฟังคำตอบแต่ว่าก่อนที่ถึงตรงนั้นเนี่ยขอ AEC สักเล็กน้อยแล้วกันท่าน
ครับผม
สุทธินะเพราะว่าอีก2 ปีครึ่งเนี่ย AEC มันก็จะเกิดขึ้นแล้วในทางปฏิบัติความจริงก็บอกมันเริ่มตั้งแต่ตอนนี้แล้วล่ะ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่หลายคนเป็นห่วงแล้วพอฟังจากท่านพูดเรื่องการศึกษาบ้านเราแล้วเนี่ย มันมีเรื่องปัญหาที่มันจะตามมาโดยเฉพาะเรื่องการศึกษาเนี่ยมันจะมีผลยังไงเกิดขึ้นบ้างกับกลุ่มประเทศใน
ครับ
AEC รวมทั้งไทยเราด้วยนะ
ครับ ท่านลองคิดนะครับว่า
ครับ
ถ้าเผื่อเกิดภาษาเราไม่ได้ โอกาสที่จะเป็น ผู้จัดการเป็นหัวหน้าแผนก เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยยากเลย
ครับ ภาษาคือ
ค้าขายไม่ได้เลย
ภาษาอังกฤษหรือภาษากลาง
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใบ้กินเลย
ครับ
ท่านสังเกตไหมครับว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็เป็นห่วงผมเป็นห่วงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนของผมนะครับ ตะกี้ก็ได้คุยกับท่านประจักษ์นะครับอาจารย์ประจักษ์เนี่ยสังเกตไหมครับว่าที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ เดินไปข้างล่างเนี่ยฝรั่งต่างชาติอาหรับไปหมดเลยนี่เงินทองเท่านั้นเลย
ครับ
ที่รอเราอยู่ที่จะไปเก็บกับเขา
ครับ
นะครับถ้าเผื่อภาษาไม่ได้เก็บเงินเขาได้ไหมเขาแบ่งปันเงินในกระเป๋าเขาได้ไหม
ไม่ได้
ไม่มีทาง
ไม่มีทาง
และสิ่งสำคัญคืออะไรครับพวกนี้เวลา ใช้จ่าย นะครับเงินในกระเป๋าเขาเยอะ
ครับ
ก็จะทำให้เศรษฐกิจทุกอย่างแพงไปหมดเลย เห็นไหมครับ
ครับ
ฉะนั้นพี่น้องประชาชนผมเนี่ยกำลังจะถูกลุกลามไป นะครับสูวิทย์ ต้นสูวิทย์นี่นะครับกำลังจะลามไปถึงผม
ครับ
ชาวต่างชาติเขาเนี่ยไปหาผม นะครับ ฉะนั้นเวลาอาหารการกินกันเป็นอยู่ทุกอย่างจะถูกแพงไปหมดเลย ถ้าเผื่อเกิดไม่เตรียมพร้อมตรงนี้นะครับท่านครับ
ครับ
ผมบอกว่าจะเป็นปัญหา พี่น้องประชาชนจะลำบากมากๆท่านสังเกตไหมครับว่า
ครับ
แค่อีเกียนะครับ เปิดที่เดียวเท่านั้นครับ
ครับ
เซ็นทรัลบางนานี่เงียบเลย
คนก็ไปที่นู่นกัน
ไปที่นั่นหมดเลย
ครับ
ถูกไหมครับฉะนั้น ก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนนะครับว่า ขณะนี้นะก่อนที่ประชาชาติจะเข้ามาภาษาที่สองต้องได้
ท่านสสสุทธิครับเอาในฐานะที่เป็นสสกรุงเทพมหานครก็แล้วกันนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
AEC เนี่ยมันกำลังเริ่มใน2 ปีครึ่งข้างหน้าเนี่ยนะฮะถามท่านในฐานะที่เป็นสสกทมแล้วเมื่อสักครู่ท่านพยายามไล่เรียงว่าสถาบันการศึกษาที่อยู่ในพื้นที่พระโขนงก็ดีบางนาก็ดีท่านพยายามที่จะเพิ่ม
ครับ ครับ
จำนวนเพื่อที่จะรองรับถามท่านว่า มีโครงการหรือว่ามีอะไรที่เราให้เป็นนโยบายหรือหลักการแนวทางของโรงเรียนนี้ในการที่จะรับมือการเกิดขึ้นของ
ครับ
AEC ฮะ
ครับ
การพัฒนาบุคลากรก็ดีหรือภาษาก็ดีฮะ
เมื่อวานก็เมื่อวันก่อนครับวันศุกร์ก็ดีใจมากครับท่านครับ
ครับ
ที่เราได้เปิดห้อง AEC นะครับ
อืม
ประชาคมอาเซียน
ครับ
ที่โรงเรียนวชิรธรรมสาธิต
อ๋อชั้นไหนครับเปิดในระดับชั้นไหนฮะ
คือเปิดทั้งโรงเรียนครับคือเราเปิดเราปลุกใจ
อ๋อครับ อืม
นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีผู้ปกครอง
ครับ
นะครับ ผู้ปกครองเครือข่ายมาร่วมกัน
อืม
นะครับมาสร้างห้องเรียนพิเศษ
ครับ
สำหรับทั้งโรงเรียน แล้วก็มีความรู้สึกว่านักเรียนตื่นตัวตื่นกายตื่นใจ
อืม ครับ
ตื่นใจกันมากนะครับ
นักเรียนก็ตื่นเต้นใช่ไหมฮะ
ตื่นเต้นมากครับว่าอันนี้สามารถเข้าไปเรา
ครับ
บอกนะครับ ประวัติของทุกประเทศ
อืม
ความรู้ทุกประเทศแล้วก็
ครับ
สิ่งพึงจะต้องรู้ของทุกประเทศ
อืมเกี่ยวกับ AEC เนี่ยนะฮะครับ
ของ AC ทั้งหมดนะครับซึ่งตอนนี้เราก็พยายามจะปลุกโรงเรียนที่ผมอยู่นะครับให้ขึ้นมารองรับให้ได้
อืม ครับ
สำหรับโรงเรียนศรีธรนี่ไม่เป็นห่วงมากเท่าไหร่เพราะว่าเป็นโรงเรียนภาษาอยู่แล้ว
อ๋อครับ
นะครับซึ่งถ้าเผื่อท่านอาจารย์ประจักษ์ไปแล้วจะตกใจ
ครับ
เขาพูดภาษาอังกฤษเป็นน้ำนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
ครับแสดงว่าพื้นฐานภาษาเนี่ยเขาดีมาตั้งแต่ต้น
ดีได้ต้นครับ
ครับ
ถึงมีคนเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาเยอะครับท่าน
อืมโรงเรียนอื่นเราจะทำแบบนี้ได้ไหมฮะ
คือ นี่แหละครับผมก็อยากจะเชิญชวน
ครับ อืม
ให้ทุกโรงเรียนนะครับเตรียมพร้อมที่จะรับมือให้ได้
ครับ อืม
นะครับถ้าเผื่อคนทั้งประเทศเรารับมือ AC นะครับ
ครับ
เราก็ไม่น่าเป็นห่วงไม่น่ากังวลใจ
อืม
มากมายแต่สิ่งที่น่ากังวลใจอย่างเดียวก็คือ เราขาดแรงงาน
ครับ
นะครับ
อืม
ขาดแรงงาน
ครับ
ทั้งประเทศนะครับซึ่ง ถ้าเราคิดดูนะครับ300ทั้งประเทศนี่นะครับ
อืม
ซึ่งประเทศข้างเคียงเรา100นะครับ100 บาท
ร้อยกว่าร้อย
100 กว่า
ครับ
ถูกไหมครับ
อืม
เขาก็จะมากวาด แรงงานเราไปหมดเลย
อืม
ถูกไหมครับและเราก็เหลือแต่
ครับ
ผู้สั่งการอย่างเดียว
อ๋อระดับผู้ใช้แรงงานจริงมันจะหาไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
อืมอืม
ตรงนี้ก็เป็นปัญหานะครับท่านครับและผมก็เป็นห่วงว่าถ้าเผื่อเกิด
ครับ
ถ้าเราคิดดูนะครับว่าผู้ประกอบการใดๆครับ
อืม
ยอมจ่ายเงินถ้าเผื่อเกิด จ่ายเงินแล้วไม่คุ้ม
ครับ
เขาก็ไม่จ่าย
อืม
และต่อไปจะเหลือแต่แรงงานคุณภาพเท่านั้น
ครับ
นะครับ
อืม
ก็อยากจะบอกพวกเราพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
ต้องเตรียมพร้อมให้ได้
อืม
นะครับทั้งกายทั้งใจทั้ง ความสามารถทุกอย่างต้อง รองรับให้ได้ครับ
ครับต้องเตรียมตั้งแต่ตอนนี้นะเขาบอกว่าความจริงเริ่มตอนนี้ก็ดูจะช้าไปด้วยซ้ำไปถามท่านสุทธิสมมุติเป็นที่ปรึกษานายกแล้วกันเอาเราไม่เลือกพรรคก่อนสมมติท่านเป็นที่ปรึกษานายก
ครับ
ท่านจะเสนอแนวทางในการรับมือ AEC กับนายกยังไง
คือ เราต้องลงมานะครับ
ครับ
ลงมาเตรียมพร้อมทั้งประเทศ
อืม
ท่านครับ ทุกประเทศเขาเห็นเราเป็นตัวประโยชน์
อืม
ตัวของผลประโยชน์
ครับ
เราก็ต้องดูเขามีประโยชน์ให้เราบ้างเหมือนกัน
อืมครับ
ถูกไหมครับ ไม่ใช่ทุกคนจ้องเอาเรา
ครับ
และเราก็ไม่คิดจะ
อืม
ป้องกันตัวเรา
ครับ
และไม่คิดจะเอาเขา
อืม
วันหนึ่งเราจะเอาประเทศร้องเพลงชาติให้ใครฟัง
ครับ
สังเกตไหมครับในตรงนี้นะครับท่านต้องคิดอย่างนี้นะว่าประเทศสิงคโปร์
ครับ
ประเทศเขาไม่มีทรัพยากรเลย
อืม
ท่านครับเขาได้ประชาชาติเขาอันดับหนึ่ง
อืม
ของโซนเราทั้งหมด
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
เราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ท่านก็รู้อยู่ นะครับเหมือนกันเลยครับ
ครับ
ถ้าเผื่อหากเราไม่พร้อมนะครับทุกประเทศมันก็จ้อง
อืม
จะไหลเข้ามาหมดเลยครับท่านครับ
ครับ
เพราะเราไปประกาศ300 15,000ถูกไหมครับตอนนี้ทุกคนก็จ้องเอา300
อืม ครับ
15,000เราก่อน
อืม
เราก็คงจะไม่วิ่งไป เอา
100 200
100 200แหละครับท่านครับ
ครับอืม
เราก็จะเป็นเหยื่อเขา
ครับ
ต้องดูอยู่ว่าเราเป็นเหยื่อเขาหรือเขาเป็นเหยื่อเรา
อืมครับอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าความจริงเรื่อง AEC เนี่ยเรื่องภาษาอย่างที่ท่านสสสุทธิว่าไว้เนี่ยอย่างสิงคโปร์ภาษาอังกฤษเขาเป็นภาษาราชการ
ถูก
เพราะฉะนั้นแต่ละคนพอเติบโตขึ้นมาเข้าโรงเรียนเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยปกติมากแต่บ้านเรากว่าจะเจอคนเด็กที่พูดภาษาอังกฤษคล่องอย่างที่ท่านว่าเนี่ยนะ
ครับ
บางทีปัญหาค่อนข้างยากนะเพราะฉะนั้นเข้าใจว่านี่คือเรื่องเร่งด่วนที่ต้องเร่งดำเนินการต้องไปแก้ไขนะครับนี่สมมุติว่าท่านเป็นที่ปรึกษานายกนะฮะท่านก็มีคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่อง AEC คราวนี้เรื่องที่ไม่ได้เป็นที่ปรึกษานายกแต่ว่าเกี่ยวข้องกับรัฐบาลด้วยเกี่ยวข้องกับกทมด้วยก็คือเรื่องน้ำพอคุยกับนอกรอบกับท่านเมื่อสักครู่เนี่ยฮะท่านบอกว่าเขตพระโขนงท่านยืนยันว่า
ครับ
ยังไงยังไงก็ไม่ท่วมตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ครับก็
เพราะอะไรถึงมั่นใจว่าไม่ท่วม
รอบปีที่แล้วท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็บอกว่าท่วมแน่ให้เตรียมอพยพ
ครับ ใช่กรุงเทพทุกเขตด้วยซ้ำไปมีบรรดานักวิชาการหรือผู้ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องน้ำเนี่ยฮะบอก
ผมก็ ครับ
ทุกเขตด้วยซ้ำไปแต่ท่านบอกว่าไม่ท่วมแน่
ผมบอกท่านนายกอย่ามาไบเทคผมนะ
ครับ
เพราะมาไบเทคผมจะทำให้ผมท่วมไปด้วย ท่านลองคิดดูครับท่านครับ
ครับ
คือจริงๆแล้วรอบที่แล้วผมก็อยากจะบอกนะครับว่า เป็นการบริหารน้ำที่ผิด นะครับ
ครับ
สังเกตไหมครับเขตที่น้ำเคยท่วม ไม่ท่วม
ไม่ท่วม
ประเทศที่โทษนะครับเขตที่น้ำท่วมกับไม่ท่วม
ครับ เขตที่ไม่เคยเนี่ยกลับท่วม
นะครับ เขตไม่เคยกลับท่วมนะครับนั่นคือการระบายน้ำไปผิดทิศ
ครับอย่างรามคำแหง
ปล่อยน้ำไปผิดที่
นี่สมัยก่อนเนี่ยโอ้โหท่วมปี26 เนี่ย
ครับ ครับ
ท่วมมิดเลยฮะแต่ครั้งนี้นี่
ครับ ก็
ไม่มี
ในเขตพระโขนงบางนาเรานี่ครับก็ทุกคนสบประมาทครับว่าเราท่วมแน่นอน
ครับ ครับ
ผมต้องขอบคุณพี่น้องชาวพระโขนงบางนานะครับท่านครับที่เขตก็เอากระสอบทราย
ครับ
มาแจก ผมก็ขอร้องพี่น้องชาวพระโขนงบางนาบอกอย่าไปรับเลยครับท่านครับ
อ๋อ
บอกอย่าไปรับเลยครับท่านครับเพราะท่านรับไป
ครับ
ท่านก็ปิดแค่หน้าบ้านตัวเอง ถูกไหมครับออกบ้านก็ไม่ได้
ใช่หน้าบ้านใครหน้าบ้านมัน ใช่ครับ
ถูกไหมครับ บอกกระสอบทรายที่ให้มานี่แหละครับ
อืม
เรานำไป ปิดเขื่อนทั้งหมดเลย
อืม
นะครับ
ครับคือทำไปใช้ประโยชน์ของคนส่วนรวม
ของคนส่วนรวมทั้งหมดเลยครับไปปิดเขื่อนเราทั้งหมดเลยปิดอันนั้นปิดเขตเราทั้งหมด
ครับ ครับ
รอบแม่น้ำเจ้าพระยา
อย่างที่ท่านไปทำไว้นะ
ยังไปทำไว้ครับท่านครับเพราะนั้นต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนเขาร่วมมือกันครับท่านครับเราปิดหมดเลยเราปิดสองแนวด้วยซ้ำไปสองชั้นด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ ครับ
นะครับสังเกตไหมครับว่าเขตบางนา เรือเดินทะเลสวนทางสวนกันนะครับเกิดขึ้นยักษ์ตอนเช้า
ครับ
นะครับ กำแพงแรกล้ม เป็น100 กว่าเมตรนะครับ
ครับ
เรายังมีกำแพงที่สอง
อ๋อ
ยังรับได้อยู่
ครับ
เราแมคโครนะครับไปจ้วงดินต่างๆไปปิด แล้วก็สูบน้ำออกไป
ครับ
เขตบางนาก็ไม่ท่วมนะครับ
ก็แสดงว่ามีสองชั้นเตรียมไว้สองชั้นท่านสสสุทธิว่ากันต่อนะครับเรื่อง
มีสองชั้นครับ ครับ ครับ
แนวคันกั้นน้ำพื้นที่คลองเตยพระโขนงบางนาครับ
ครับคือเราเป็นเขตต่อเนื่องกันครับกับสสอนุชา
ครับ
นะครับแล้วก็ กับเขตผมซึ่งเราเป็นเพื่อนกัน
ครับ
แล้วก็ร่วมกันช่วยกันพอเวลาเขามีปัญหาเรื่องน้ำ
ครับ
ทะลักเข้ามาผมก็ช่วยสูบออกไปเพราะในเขตบางนาเราสามารถสูบน้ำได้ 10.5 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
10.5ครับแต่ว่าพระโขนง
สำหรับเขต พระโขนงเรา
ครับ
สามารถสูบได้ 228 ลูกบาศก์เมตร
โอ้
ต่อวินาที
ครับ
เรามีศักยภาพสูงมากครับท่านครับ
นี่มันกี่เท่าของเขตบางนาฮะ
มหาศาลเพราะแต่ว่าทางนี้
มา
เราก็มีแนวกว้างกว่า
ครับ
นะครับเราก็สูบน้ำออกไปให้เพราะเราต้องรองรับทั้งคลองแสนแสบและคลองพระโขนง
ครับ
นะครับท่านครับฉะนั้นเราปล่อยน้ำมาเท่าไหร่เราก็สามารถเอาออกไปให้ได้หมดนะครับและปัญหาก็เลยไม่มี
ครับ
นะครับคือในขณะเดียวกันมีคนแกล้งเราบ้างอะไรบ้างเราก็สามารถเอาออกไปได้ครับท่าน
ตอนนั้นก็มีเหตุการณ์เล็กน้อยเกิดขึ้นในสุขุมวิท 50ใช่ไหมฮะที่มันมี
ครับ ครับซอย 50
น้ำเข้ามาตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็มีคนแกล้งเราบ้างครับแกล้งทำให้กระสอบทรายเขื่อนเราล้มบ้างอะไรบ้าง
ครับ หางานให้ทำ
หางานให้ทำแต่เราก็สามารถ
หางานให้ทำ
แก้ได้
ครับ
นะครับและเราก็เชื่อนะครับว่า จริงๆแล้วหลายคนก็เป็นห่วงกังวลใจว่า
ครับ
ระดับถนนสุขุมวิทนะครับต่ำกว่าระดับน้ำทะเลแต่ต่ำกว่าระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา
เจ้าพระยาครับ
2 เมตร 53 เซน เพียงแค่เราเปิดประตูน้ำนะครับเราจะท่วมทันที2 เมตร 53 เซน
ครับ
นะครับแต่เราก็บอกไม่ต้องกังวลใจ เพราะประสบการณ์ชีวิตผมนะครับ
ครับ
ตั้งแต่สมัยดร.พิจิตรสมัยอภิรักษ์นะครับท่านคุณชัยสุขุมพันธ์นะครับเราสามารถบล็อกได้หมดครับท่านครับประสบการณ์ในส่วนตรงนี้ครับซึ่งเรารู้
ครับอันนี้มั่นใจจากประสบการณ์ที่อยู่กับน้ำรับมือกับน้ำมาตลอด
ครับ และ ครับผมและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ
ปีใหม่นี้นะครับ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณท่านคุณชัยสุขุมพันธ์บริพัตรครับท่านครับท่าน รอบที่แล้วผมก็กังวลใจอยู่นิดหนึ่งตรง
ครับ
ด้านหลังเราก็คือด้าน เขตประเวศ
ครับ
นะครับตรงนี้เรามีอยู่5คลองสังเกตไหมครับปกติฝนมาแรงทีไรนะครับน้ำจะท่วมทุกครั้ง
ครับ
นะครับตรงหมู่บ้านเสรีนะครับ นะครับหมู่บ้านเสรีตรงเขตประเวศนะครับในโซนนั้นทั้งโซนนะครับตรงห
ครับ อืม
น้ารามหน้าเริ่มได้ไปหมดเลย
ครับ
นะครับ มีอยู่ทั้งหมด5คลองหลัก
อืม
นะครับที่จะรับน้ำและเอาออกไปไม่ได้
ครับ
ซึ่งคุณชายสุพรรณก็ได้ <coughs> ร่วมประชุมปรึกษาหารือกัน
ครับ
นะครับผมก็บอกว่าท่านครับ ตรงนี้มันมีอยู่5คลอง
อืม
นะครับและซึ่ง5คลองนี้ ยังไม่ได้ทำ
ครับ
และ5คลองนี้นะครับไม่ได้ความคิดผมนะครับ
อืมอืม
ซึ่ง มีวันหนึ่งพระเทพนะครับเสด็จก็ได้ทรงถาม
ครับ
ว่า5คลองนี้
อืม
พ่อได้ถามว่าทำแล้วหรือยัง ก็เอาเรื่องนี้ครับ
ครับ
ทูลบอกท่าน คุณชายนะครับสุมพันธ์บริพัตรนะครับ
ครับ
ท่าน พอรับทราบแล้วนะครับ
ครับ
ท่านทำทันทีเลย
อืมตอนนี้เรียบร้อยยังฮะ
เรียบร้อยหมดแล้วครับ
เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ
ยิ่งทำให้เราสบายใจใหญ่เลยโอกาสน้ำท่วมโซนนี้ไม่มีเลย
ครับ อืมเอาละ
ผมมั่นใจนะ
ครับ
ศรีนครินทร์ก็แก้หมดแล้วนะครับ
ครับ
ยก80 เซนผมเชื่อว่าตอนนี้จบครับปัญหา
อืม ครับเอาละฮะ
เลขเส้นเดียว
ครับเส้นไหนฮะ
จะหมดเวลายังครับท่าน
ครับจะหมดแล้วฮะ
เส้นหลังนะครับเส้นหลังคือเส้นทางรถไฟสายเก่า
ครับ อืมอืม
สุวิทย์สายใน
ครับ
ท่านครับเส้นนี้นะครับผมก็ได้พูดที่สภาใหญ่นะครับก็บอกว่าเรื่องนี้ติดอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
อืม
ซึ่งสก.ติสิทธิ์สิริวัล
ครับก็สกเขตพระโขนงนี่แหละ
นะครับ ก็ได้ไปตั้งกระทู้นะสก.เรานี่นะครับไปตั้งกระทู้ที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ
ก็หวังว่า โอกาสอันใกล้นี้ครับ
อืม
จะได้ทำได้ยกจาก2เลนเป็น4เลนแล้วก็ทำถนนกันน้ำไปอีกชั้นหนึ่ง
อืมก็เหลือเส้นเดียวนี่ใช่ไหมฮะเหลือเส้นเดียวเนี่ยครับก็
ตอนนี้ เส้นนี้ ถ้าเส้นนี้จบนะครับผมมั่นใจนะครับว่าทำยังไงก็ไม่สามารถทำให้น้ำท่วมได้ครับ
ครับ ครับเพราะว่าเส้นนี้ก็หลายต่อหลายคนก็ลุ้นกันมาโดยตลอดเพราะสภาพถนนก็ดูจะทรุดโทรมมากนะ
จะแก้ปัญหาการจราจรของสุวิทย์และพระรามสี่ได้ด้วย
ครับ ใช่ ก็จะระบายส่วนหนึ่งไปที่นั่นนะฮะอันนี้ก็เป็นโครงการที่ท่านสสสุทธิปัญญาสกุลวงศ์นี่ก็
ครับท่านครับ
ลุ้นเป็นโครงการสุดท้ายนะครับในช่วงเวลานี้นะครับว่ายังไงถ้าไปทำตรงนั้นได้สำเร็จเนี่ยก็จะถือว่าสิ่งที่ท่านคิดเอาไว้คาดหวังเอาไว้เนี่ยก็จะบรรลุผลนะครับในทุกเรื่องที่ท่านตระเตรียมเอาไว้ในการที่จะทำให้มันเสร็จเรียบร้อยนะฮะวันนี้เสียดายนะครับความจริงจะเชิญท่านมาคุยเรื่องการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรยังไม่ได้คุยกันเลยนะฮะรวมไปจนกระทั่งถึงเรื่องการเมืองของบ้านเรานับจากนี้ไปเพราะว่าความจริงเนี่ยมันก็มีหลายประเด็นหลายมุมฮะเรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ครับ ครับ
2556 วาระ 2 นะครับเรื่องแถลงนโยบายแถลงผลงาน 1 ปีของรัฐบาลนี่ยังไม่รู้นับรวมศึกซักฟอกอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลต้องไว้โอกาสหน้าแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้เวลาหมดแล้วจริงๆนะครับขอบคุณท่านสุทธินะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ไว้มีโอกาสจะมาขอคุยเรื่องปปช.ด้วยนะครับ
ครับดีฮะดีฮะดีฮะ
ว่าโกงประเทศไทยอย่างไร
ดีฮะดีฮะดีฮะท่านเสนอตัวแล้วนะครับเรื่องปปช.เดี๋ยวครั้งหน้าเราคงได้มีโอกาสคุยนะครับนี่คือรายการดีๆสาระดีๆนะครับผ่านทางรายการชีพจรคนเมืองนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมได้ทั้ง
ครับ
Bangkok TV ก็ดีนะครับทั้งในส่วนของ เว็บไซต์นะครับ www.cabletv.co.th ทางจานดำนะครับช่องที่ 25 MCOT Network นะครับรวมไปจนกระทั่งถึงจานเหลือง DTV ก็สามารถรับชมรายการนี้ได้นะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเฉพาะในส่วนของ ช่อง 25 นะครับจานดำก็ 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมกับทีมงานรวมทั้งท่านสสสุทธิลาท่านผู้ชมไปพร้อมกันนะครับสวัสดีครับ